สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการใช้งานบอร์ด esp8266 ควบคุมการเปิดปิดของ relay นะครับ โดยการที่เราจะควบคุมการเปิดปิดของ relay ได้นั้น เราจะต้องเขียนโค้ดโปรแกรมครับ เข้าไปในบอร์ด esp8266 ครับ เพื่อให้บอร์ดประมวลผล และทำการสั่งใช้งานเปิดปิด relay ครับ โดยขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปิดโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเขียนและอัปโหลดเข้าไปในบอร์ด esp8266 นะครับ โดยผมนะครับ ใช้โปรแกรมเป็นโปรแกรม Arduino IDE ครับ ในการเขียนและอัปโหลดเข้าไปนะครับ จากนั้นครับ เรามากำหนดขาที่เราจะใช้ในการสื่อสารกับ relay ครับ โดยผมจะกำหนดนะครับ เป็น in นะครับตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ ผมตั้งเป็น in 1 นะครับ ไปที่ขา D0 นะครับ อันนี้จะเป็นขาแรกที่ใช้สำหรับการสื่อสาร relay ช่องแรกนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะกำหนดชื่อตัวแปรเป็น in 2 นะครับ โดยจะไปที่ขา D1 นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการกำหนดขาที่จะใช้สำหรับการสื่อสารระหว่างบอร์ด esp8266 กับ relay เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนมาที่ Setup นะครับ ต่อมานะครับ เราจะเขียนสำหรับการดูว่าบอร์ดนั้น ตอนนี้ทำงานถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ โดยให้แสดงผลบนหน้าจอนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง serial begin ครับ ตามด้วย upload speed ที่เราจะกำหนดนะครับ โดยผมใช้เป็น 115200 นะครับ จากนั้นนะครับ กด enter นะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่งในการที่จะให้ relay เป็นตัวแสดงผลนะครับ เป็นคำสั่ง pin mode ครับ ตามด้วยในวงเล็บนะครับ เราจะมาก๊อปชื่อตัวแปรนี้นะครับ เป็น in 1 นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะพิมพ์คำว่า output ครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดตัวแสดงผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการกำหนดเพิ่มครับ เท่านี้ก็เป็นการกำหนดการแสดงผลที่ relay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง delay นะครับ 1,000 นะครับ โดย delay นี้นะครับ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ทำการบวกระยะเวลาไปอีกตามจำนวนที่เราใส่เข้าไปนะครับ โดยที่ 1,000 นี้นะครับ จะเป็น 1 วินาทีนะครับ เป็นการเว้นช่วงนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะให้บอร์ดทำการบอกว่าตอนนี้ได้ทำการ setup relay เข้ากับบอร์ด ESP8266 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้คำสั่ง serial print นะครับ โดย ln นี้นะครับ จะสื่อถึงการเว้นบรรทัดนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ทุกคนมาที่ void loop ครับ จากนั้นนะครับ จะเป็นการใช้คำสั่งสำหรับการเปิด relay แล้วนะครับ โดยคำสั่งที่ใช้นะครับ จะเป็น digital write ครับ จากนั้นนะครับทำการก๊อปชื่อตัวแปรนะครับนำมาใส่ไว้ในวงเล็บนะครับ ตามด้วยคำว่า high ครับ อันนี้จะเป็นการสั่งเปิด relay นะครับ ที่ขา D0 นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง serial print line นะครับ ในการที่จะบอกว่า relay ช่องที่ 1 นั้นทำงานอยู่ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง delay นะครับ เพื่อให้ relay ยังเปิดใช้งานอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งครับ โดยผมจะกำหนดเป็น 2,000 นะครับ นั่นหมายความว่า relay จะเปิดใช้งานเป็นเวลา 2 วินะครับ จากนั้นนะครับ จะเป็นคำสั่งปิด relay นะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ digital write นะครับ โดยคำสั่งปิดนะครับ จะใช้เป็น low นะครับ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการสั่งปิดแล้วนะครับ แต่ผมก็ใช้การแสดงผลนะครับทำให้บอกได้ว่าตอนนี้ relay ช่องที่ 1 ปิดอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง delay นะครับ กำหนดเป็น 2,000 นะครับ โดยผมจะอธิบายหลักการทำงานนะครับ คำสั่งนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งสำหรับการทำให้ relay นั้นเปิดนะครับ คำสั่งนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งที่แสดงผลบนหน้าจอนะครับ ว่าตอนนี้ relay 1กำลังเปิดอยู่นะครับ คำสั่งนี้นะครับ จะทำการค้างไปที่ 2 วินาทีนะครับ ว่าคำสั่งที่แล้วทำอะไรอยู่นะครับ ระบบก็จะค้างไว้อย่างนั้นอยู่ก่อนนะครับ คำสั่งนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับสั่งปิด relay ครับ คำสั่งนี้ก็แสดงผลว่าปิดครับ คำสั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับทำการค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกของ relay ช่องแรกนะครับ ที่เราทำการกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยต่อไปนะครับ ผมจะกำหนดเพิ่มเป็น relay อีกช่องหนึ่งนะครับ ใช้คำสั่งเดิมครับ จากนั้นนะครับทำการเขียนบอกว่า relay ช่องที่ 2ทำงานอยู่นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง delay ครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่งปิดใช้งาน relay ช่องที่ 2 ครับ เขียนแสดงผลครับ ว่า relay ช่องที่ 2 นั้นปิดแล้วนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง delay นะครับ โดยผมจะอธิบายโค้ดทั้งหมดนะครับ โดยในส่วนแรกนะครับ จะเป็นการสั่งเปิด relay ช่องที่ 1 นะครับ จากนั้นแล้วก็แสดงผลนะครับทำการเปิดทิ้งไว้ที่ 2 วินาทีนะครับ จากนั้นก็สั่งปิดนะครับ แล้วก็ทำการแสดงผลขึ้นมาว่าปิดครับ แล้วก็มีการค้างไว้ที่อีก 2 วินาทีนะครับ จากนั้นนะครับ เปิดใช้งาน relay ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็แสดงผลนะครับ เปิดค้างไว้ 2 วินะครับ จากนั้นนะครับ สั่งปิด relay ช่องที่ 2 ครับ และแสดงผลครับ และค้างไว้อีก 2 วินะครับ และระบบก็จะเข้าไปที่เปิด relay ช่องที่ 1 ใหม่นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็เขียนโค้ดที่ใช้สำหรับการสั่งเปิดปิด relay 2 Channel ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดที่ Verify หรือเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบโค้ดว่ามีตรงไหนที่เราเขียนผิดหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นโค้ดที่ถูกต้องนะครับ ก็คือไม่มีการเขียนแล้วเกิด error ขึ้นมานะครับ หลังจาก verify โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการเสียบบอร์ด esp8266 เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการไปที่ Tool ครับ ทำการเลือกเป็นบอร์ด NodeMCU 1.0 นะครับ Upload Speed นะครับ เป็นค่าที่เราใส่ตรง Serial Begin ครับ เป็น 115200 นะครับ จากนั้นนะครับ มาเลือกพอร์ตครับ โดยจะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยของเครื่องผมนะครับ จะเป็น COM9 นะครับ จากนั้นนะครับทำการกดอัปโหลดได้เลยครับ หลังจากครบ 100% นะครับ นั่นแปลว่าโค้ดที่เราเขียนตรงนี้นะครับ ได้ถูกอัปโหลดเข้าไปในบอร์ด esp8266 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปในบอร์ด esp8266 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการต่อวงจรครับ อันนี้จะเป็น relay ที่ผมมีอยู่นะครับ แหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์ครับ เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ หลอดไฟ 12 โวลต์ครับ หลอดไฟสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นการแทนการเปิดของ relay ช่องที่ 1 นะครับ อันนี้หลอดไฟ 12 โวลต์ธรรมดาครับ เป็นการแทนของ relay ช่องที่ 2 นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราทำการต่อสายไฟที่จะไปเลี้ยงสำหรับ relay ก่อนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสายไฟสีแดงกับสีดำนะครับ โดยสายสีแดงนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปใน VIN ครับ นี่นะครับ และสายสีดำนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปในตัว G นะครับ หรือว่ากาวนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ สายสีเหลืองนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปใน D0 นะครับ และสายสีเขียวนะครับ จะเป็น D1 นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูที่ relay นะครับ อันนี้เขาจะบอกไว้ข้างล่างนะครับ โดยทำการนำสายสีแดงนะครับ เข้าไปใน VCC นะครับ สายสีดำเข้าไปในกาวครับ สายสีเหลืองนะครับ จะใส่เข้าไปใน in 1ครับ แล้วก็สายสีเขียวนะครับ จะใส่เข้าไปใน in 2ครับ นี่นะครับ สายสีแดงนะครับ จะเข้าไปใน VCC ครับ สายสีดำนะครับ จะเป็นกาวครับ สายสีเหลืองจะเป็น in 1ครับ แล้วก็สายสีเขียวเป็น in 2ครับ นี่นะครับ ต่อจากบอร์ดนะครับ จากนั้นนะครับนำหลอดไฟมาเชื่อมที่ข้างหลังของ relay นะครับ เพื่อทำการสั่งเปิดและปิดครับ โดยหลอดไฟดวงแรกนะครับ จะเป็นหลอดไฟสีแดงนะครับ ซึ่งการที่จะสั่งเปิดปิดนั้น โดยปกตินะครับ การต่อ relay นะครับ เราจะต่อเข้าที่ช่อง ON2 นะครับ เข้ากับ COM2 นะครับ แบบประมาณนี้นะครับ แต่ว่า relay ที่ผมมีอยู่นะครับ เขาทำการสลับช่องครับ ก็คือ COM นะครับมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ ON นะครับมาอยู่ตรงกลางครับทำให้การต่อนะครับ ผมก็เลยจะต้องต่อเป็นช่องนี้นะครับ กับช่องนี้นะครับ ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นช่องนี้กับช่องนี้นะครับ พอเวลาตอนที่เปิดสั่งใช้งานนะครับ relay ก็จะสั่งให้ไฟเปิดครับ แต่ถ้าผมต่อเหมือนเมื่อกี้นะครับ เป็นช่องนี้กับช่องนี้นะครับทำให้ไฟจะติดเลยครับ โดยที่ผมไม่ได้สั่งเปิดใช้งานนะครับ เพราะว่าเขาสลับช่องกันครับ แต่หลักๆก็คือเราจะต่อเข้ากับคอมนะครับ เข้ากับ NO นะครับ อันนี้เป็น2อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นสายไฟสำหรับต่อจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการต่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ NO นะครับ เข้ากับคอมนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะต่อหลอดไฟดวงที่2นะครับ นี่นะครับ ลักษณะการต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคีบแหล่งจ่ายไฟได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้คือการต่อวงจรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการจ่ายไฟให้กับบอร์ดครับ บอร์ดก็จะสั่งเปิดปิดตามที่เราเขียนไว้นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถสั่งบอร์ด esp8266 เพื่อควบคุมการสั่งใช้งาน relay ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยลักษณะของ relay นะครับ เมื่อเขาถูกสั่งใช้งานนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นการต่อใช้งานบอร์ด ESP8266 ควบคุมการเปิดปิดของ relay ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงผมขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ผมหวังว่าความรู้นี้นะครับ จะเป็นความรู้ที่ทำให้ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ